OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผม ปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะ มีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาเปิดฟีเจอร์เขียวนะครับผม มัวแต่วุ่นๆกับตอเรสนะครับผม ลืมฟีเจอร์เขียวได้ยังไงนะฮะ ฟีเจอร์เขียวของฟรีนะครับผม วีนิซิอุสเท่านั้นว่ะ ไอตัวฟรีก็แลกมาแล้วนะ ไอตัวฟรีไอนั่นน่ะ ไอ eFootball Point ก็แลกมาแล้วยังไม่ได้เล่น ตัวนี้ก็จะเอานะครับผม เอาไม่ทุกตัวจริงๆว่ะนะฮะ โอเค Vinícius Júnior ส่วนฟีเจอร์ม่วงเนี่ย ฟีเจอร์ม่วงถ้าจะบอกว่าอยากได้ตัวไหนเหรอ ฟีเจอร์ม่วง ต้องตอบว่าเอนริก <laughs> นะครับผม คนคนอื่นเฉยๆได้เอนริกนะเอาจริง แต่ก็ไม่น่าเปิดหรอกนะ เปิดฟีเจอร์เขียวดีกว่าปะฟีเจอร์เขียวมีวีนิซิอุสนะครับผม โอเค ของฟรีไปครับผม ของฟรีจะได้เลยไหมวีนิซิอุสมี skill super sub ป่ะนะ มี skill super sub Vinícius Júnior ล่ากันไป ล่ากันไป ฟีเจอร์เขียว ใคร เอ้าโห ลีกไหนวะเนี่ย โอ้โห เกลือตลอดจริงแบบผมโอเคนะครับผมไปเก้าสาม เก้าสามเหรอ อาจจะดีนะผมว่า อาจจะดี อาจจะแบบจบสกอร์เก้าเก้าอะไรอย่างเงี้ย ไม่วะ ไม่ถึงวะ โอ้โห โอเค ต่อต่อที่สองนะครับผมไปฮะ โอเค ไอ ดี ที่สองนะครับผม รับไปยังวะ รับไปแล้วนะฮะสำหรับเปิดฟรีฟีเจอร์เขียว ถ้าเปิดไม่ได้ก็ต้องเสียเงินกันแล้วแหละนะ ก็ต้องเสียเงินกันแล้วแหละสำหรับวีนิซิอุสเวอร์ชันนี้ ไปของฟรีนะฮะ ของฟรีของฟรี ได้ไหม ได้ไหม ของฟรี ได้ไหม แต่ก่อนอะของฟรีแม่งโคตรดวงดีอะได้ตัว booster เกือบทุกรอบนะเพราะว่าเพราะโอ้โห เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ลีกเมื่อกี้ลีกสเปนอันนี้มาลีกตุรกีเล่นเน้นเน้นเล่นอีเวนต์เหรอนะฮะเน้นเล่นอีเวนต์เหรอ โอ้โห ต้องเสียเงินแล้วว่ะ ฟีเจอร์เขียว ระหว่างฟีเจอร์เขียวเขียวกับฟีเจอร์ม่วงเพราะว่าฟีเจอร์เขียวน่าโดนกว่านะนะฟีเจอร์เขียวน่าโดนกว่าปะมีนูนเยส มีแจ็คสัน มีดิสัน นะครับผมวินิซิอุสไป ฟีเจอร์เขียวนั่นแหละ เจมแล้วนะครับผม ไปฮะ ลุย สามร้อยทองจะได้ไหมวินิซิอุส Vinícius Júnior Vinícius Júnior นะฮะ เวอร์ชันนี้ก็ร้อยหนึ่งนะ ใครวะหน้า โกเหรอ เด เค อาร์ เอ้า เอ้ามี เด เค อาร์ ใช่ปะเอา เด เค อาร์ เฉย เอ้า มันหันหลังเลยดูไม่ออก นะฮะ ตอนแรกผมคิดว่าไม่ใช่ เอา เด เค อาร์ เฉย ฟิออเรนติน่าเหรอ ผมมันหันหลังอะดีตอนแรกผมก็ผมก็ไม่ได้อ่านชื่อไง ผมก็ดูแค่รูปไง มันหันหลังอ่ะ เด เค อาร์ ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฟนแมนยูน่าจะคิดถึงนะ เด เค อาร์ เนี่ย เอ้ย มันอยู่หน้าปกเลย ผมไม่ได้ดู ไม่ได้อ่านชื่อง่ายๆมันหันหลังไง นะเอ้ย เด เค อาร์ ว่ะ ถือว่าดี ถือว่าดี นะครับผม ถือว่าดี ถือว่าดี นะ เด เค อาร์ เด เค อาร์ มันก็เซฟดีนะ ทำไม ไม่ ผมก็ไม่รู้นะเรื่อง ไอ้นั่นนะ แจ็คสันปะเนี่ย สวยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย สองร้อยทองแรกดีว่ะ มี booster เก้าสาม สองร้อยทองแรกดีว่ะ นะ เจียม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 วินิซิอุสต้องมาแล้ว Vinícius ต้องมาแล้วทั้งนั้นนะ ถ้ามาดีอย่างนี้นะครับผม ถ้ามาดีอย่างนี้ Vinícius ต้องมาแล้ว มาไหม มาไหม เด เค อาร์ แจ็คสัน สวยๆ อย่าบอกนะ โอ้โห คนเดียวกันกลับ ไอ ดี ก่อนเลย คนเดียวกันกลับ ไอ ดี ก่อน นะ แต่ได้ เด เค อาร์ กับแจ็คสันมาก็ถือว่าเจมอยู่ ไม่แย่ ไม่แย่ นะ ไม่แย่ ไม่แย่ เด เค อาร์ เท่าไหร่อะ เก้าหกเหรอ อ้าว ผมมีตัวเก้าเก้าอยู่เลยนะ แต่เป็นเวอร์ชันแมนยู แต่ก็ตัวล่าสุดก็ถือว่าที่ไม่ใช่แมนยูแล้วนะ นะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อยู่ไหนอะ แจ็คสัน เก้าเก้า อืม ก็ใช้ได้อยู่ นะ เก้าหก เด เค อาร์ เก้าหก นะ แจ็คสัน มี booster จบสกอร์โหดไหม จบสกอร์ดีไหม goal poacher หาช่องครองบอลจบสกอร์ เก้าสิบเอ็ด นะ นะ ความเร็วได้ความเร็วนะครับผม กองหน้าสายความเร็วนะฮะ ถือว่าเจม โอเค เด เค อาร์ ล่ะ ดาบิด เด เค อาร์ โอ้โห คิดถึงกันนะ นะ อุ้ย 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 ก็ไม่แย่นะ นะ ปฏิกิริยา เก้าห้า ก็ไม่แย่นะ นะฮะ เด เค อาร์ อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ สามสี่ เออ ก็ ก็ถือว่าเยอะเลยนะ ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ นะ ก็ถือว่าเยอะแล้ว สามสี่ เวลาผ่านไป ไปไวเหลือเกิน นะครับผม แต่มันยังเซฟดีอยู่นะ โอเค ไปต่ออีกดีนึงนะครับผม Vinícius ต้องมานะครับผมไปฮะ โอเค ไอดีนี้ ไป หา Vinícius หา Vinícius นะ จะได้ไหมนี่ไม่รู้เหมือนกัน จะได้ไหมไม่รู้เหมือนกันนะ ใครวะน่า อิตาลีเหรอ ตัว booster ปะใช่ปะตัว booster ปะของเอซีมิลานอ่ะ น่าจะใช่นะ สวยนะครับผม กองหลังว่ะ กองหลังว่ะ นะฮะ กองหลังว่ะ โอเค วินิซิอุสจับไม่ได้เลยหรือไงวะ มันจับไม่ได้เลยเหรอ เวอร์ชันนี้น่าเล่นนะวินิซิอุสอ่ะ มันมีความครบเครื่องของมันนะ นะฮะ มา โอ้โห เมอร์เทนกูไกลๆรู้เลยอะเสื้อส้มๆ วนเวียนอยู่กับตัวเนี้ย นะครับผม สุดท้ายไม่ได้ว่ะ ไม่ได้จริงเหรอ โอ้โห วินิซิอุส มาเถอะ มาเถอะ หลังๆแล้วเนี่ย ล่ายากเหลือเกินสำหรับตัวดีๆเนี่ย แต่พอมันจะมา ไม่น่าใช่ โอ้ เสื้อขาวก็จริง อ๋อ เจมิดิสัน ก็ได้นะครับผม booster เหมือนกัน นะ booster เหมือนกัน แต่วินิซิอุสไม่ได้ว่ะ อื้อหือ เมดิสัน นะฮะ ก็ได้นะครับผม ไม่ใช่ปัญหา หมดแล้ว ฟีเจอร์ม่วงไม่เปิดแล้วกัน มันรู้สึกว่าไม่ค่อยมีตัวที่น่าสนใจสักเท่าไหร่นะ อีเวนต์ก็แจกเยอะ แจกทองก็เยอะนะช่วงนี้ นะ แจกทองก็เยอะ เปลี่ยนก่อน เปลี่ยนก่อนจะได้ไม่มั่วนะครับผม จะได้ไม่มั่ว อ้าว อ้าว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทีมนี้แหละมั้งผมว่า อ่า ไม่ได้สัน กลางรุก เก้าแปดเองเหรอ น้อยจัง กองหลัง เก้าหกเองเหรอ โอ้โห ไม่ได้สัน เก้าแปดเองว่ะ นะ แต่เป็นกองกลาง เป็น hole player นะ นะฮะ พูดแต่ครองบอลดี จ่ายบอลดีนะ แต่ อืม โอเค อุ้ย ข้างล่าง balance กับ stamina เยอะ นะครับ โอเค ก็โอเคนะครับผม สำหรับการเปิดฟีเจอร์เขียวก็ วินิซิอุสไม่มาว่ะ นะ วินิซิอุสไม่มาว่ะ ตัว booster สามตัวมาครบ แต่วินิซิอุสไม่มา อื้อหือ ถึงจะมีตัวนี้อยู่แล้วก็เถอะ แต่อีกตัว ตัวฟีเจอร์เขียวมันก็ มันก็น่าเล่นกว่า เอาจริงนะ นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย Let's